เหลือดีก็ขาดมัน
เห็นข้อเสือกผม
พอพอบุญ มือนี้
เปลี่ยนไปใส่ไลฟ์ว่ามันอยู่เนี่ย
คันมือนี้ไล่ว่าได้เต็มที่ผมสิไปไล่มืออื่นเด้อพี่น้องผมสิไปไล่ไอ้แถมอีกมืออื่น นะครับ
ถ้าเป็นลูกค้าที่ดีอยู่นะแต่ผู้ใจสุเดียนอยู่
ไม่สงสัยค่ะ ครับผม ขอแค่ว่าบอยสิริชัยครับแอนอรดีบดีจากใจเกินร้อยครับพ่อแล้วล่ะพี่น้อง
มันบ่ได้ดิ
นี่แหละคนลูกคนอย่างเดียวคนปนแม่หมู่บ้านมือก่อนผมไปเอาบุญพระเวท
มาอีกแล้วจ้า
ผมคือบ่เห็นแม่
ผู้ใด
แม่กุลอันเซียวแม่เขาที่เพิ่นไปหาเฮาอยู่อันปอกุ้งเขาแม่
นี่
บ้านเฮา
นี่กันหลายคนแมนจ้าพี่น้องซอยแต่สนับสนุนเด้พี่น้องก็ต้องไปติดตามน้องแล้วคือกันแล้วซื้ออย่างก็
น้องลั่นน้องลั่น
เออคือคือให้กำลังใจกันแล้วก็บ่บ่บ่ได้มีการเปรียบเทียบว่าอหย่างแบบใดดอกเพราะว่าผู้ใดเข้ามาก็ถือว่าเป็นครอบครัวอยู่น้ำกัน จ้ารับทราบจ้าแมนโอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะคอยนักนารักแบบนี้ล่ะ
น่ารัก อยู่ห่างจากเมืองแก่หากิโลฝนยังบ่ทันได้เศร้า
จะมีพิธีกรกี่คนก็ได้ใจเกินร้อยมีเงินจ้าง
มันคุ้มค่าเด้จากเห็นคนเดียวเป็นเห็นสองคนมันมันบวกเด้มันบ่ได้ลบ
ซ่อไส้เน็ตของ ก็บอก
เดี๋ยว
บอกว่าได้
เขามาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
เออเราว่าเอาห้าข่อยได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ข่อยสิไปเปลี่ยนใส่รายวันอยู่เพราะว่ามันอันนี้ เพราะแม่นดอกมาหลังเวทีหมอลำมันเป็นแบบนี้ล่ะ
สวัสดีน้องบอยกับน้องออนว่าสันแอนแอนบ่แม่นออน
ออนได้อีก ออนได้อีก
เพิ่นพิมพ์ผิด
บ่แมนดอกออนได้
นี่แหละเห็นบอยเจ้าเนี่ยมุเจ้าพิมพ์ยังสิมาหาเลี้ยงให้ข่อยได้บ้านนี้ ออนมาแต่ใส่ข่อยบ่เคยรู้จักคนว่าออน
บ่เนาะ
เธอสองคนน่ารักเข้ากันดี
ใครมาก็รัก
เอา ผัวกับเมียเนาะไปน้ำกันออดหลอดเป็นปีเป็นคุย
ใครมาก็รัก
มันก็ดีแล้วแหละตัวเองผัวเมียกันเนี่ยเวลาพูดอะไรมันต้อง
แม่กับไปนอ
เอออห่อหมกไปด้วยกัน
มันก็ต้องไปทางเดียวกันแต่มันก็มีแต่มันก็มีมันก็ทะเลาะกันก่อนที่จะตกลงนั่นแหละบางทีอ่ะ
เออมันต้อง เอออย่ามาขวางคันหลังห่างนะ
โอ้ยสิตายบ่ได้เบิ่ง
กำไรก็คือแฟนคลับกับเจ้าภาพแม่นบ่
ฝนบ่น่าเศร้าง่ายดอกเอาตะไคร่มาดู
ไปไปซอเจ้าไป จุดธูปกันนะ
ตีวิด
ใครจะไปจุดธูปมา
ตีวิด
เอาจุดธูป
เอาตะไคร่มากันนะ คอย
โอ้
ใจเย็นบอกอะไร บอกอะไรใจเย็น
ใจ
ผู้ใดสิปักคนนะ อีจวงอีจวงอีจวง